สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสายกินแห่ตามรอยหมูกระทะโต้คลื่นเท้าแช่น้ำนั่งกินชิวๆหารู้ไม่เสี่ยงโรคฉี่หนูจากกรณีคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ร้านหมูกระทะริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นจนท่วมร้านแต่ทางร้านได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการเปิดให้ลูกค้ามานั่งกินชิวๆเท้าแช่น้ำทำให้ได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างมากแต่ล่าสุดกระแสในทวิตเตอร์เริ่มมีการแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เนื่องจากน้ำในแม่น้ำอาจมีความสกปรกเต็มไปด้วยเชื้อโรคโดยมีการหยิบยกเรื่องของโรคฉี่หนูขึ้นมาพูดคุยกันหลายคนเล่าประสบการณ์คนในครอบครัวป่วยด้วยโรคฉี่หนูหลังต้องลุยน้ำท่วมจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดรวมถึงละอองน้ำในแม่น้ำอาจจะกระเด็นลงมาในถ้วยชามหรืออาหารเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินอาหารและยังอีกหลายโรคที่อาจมากับน้ำสกปรกอีกด้วยโดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาอาทิเช่นน้ำกระเด็นเข้าตาเข้าจานเข้าแก้วและเป็นน้ำจากแม่น้ำที่เจอศพคนตายบ้างเจอซากแมวเน่าลอยมาบ่อยๆบ้างอีกท่านบอกว่านี่ไม่กล้าพูดเพราะมันก็จุดขายร้านเขาแต่พ่อนี่เคยป่วยหนักเป็นโรคฉี่หนูเกือบไตวายเฉียบพลันและต้องให้เพื่อนมาช่วยบริจาคเลือดเป็น สามสิบถึงสี่สิบ คนเพื่อจะเอาแค่พลาสมาถุงเดียวไปใช้ในการสร้างโปรตีนต่อสู้กับไวรัสทั้งหมดนั้นแค่เพราะเดินลุยน้ำตอนหน้าฝนอะค่ะอีกท่านบอกว่านะเราก็เป็นโรคฉี่หนูเพราะเรื่องน้ำไม่สะอาดนี่แหละมันร้ายแรงมากนะจำได้ว่าแบบตอนนั้นคือ เจ็ดสิบ สามสิบ เลยที่จะรอดหรือไม่รอดคือไม่ปกติต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองนอนห้อง ไอ ซี ยู เป็นเดือนๆจำได้ว่าเข้าออกโรงพยาบาลเป็นเดือนๆเลยโชคดีที่ตอนนี้เขาหายและใช้ชีวิตได้อีกท่านบอกว่ามันไม่มีเสน่ห์เลยเข้าใจว่าต้องการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแต่ต้องเข้าใจด้วยโรคที่ตามมามันมีเยอะโรคฉี่หนูคือน่ากลัวสุดอีกอย่างงูที่เลื้อยมากับน้ำก็มีตะขาบอีกมันสกปรกเป็นแหล่งเชื้อโรคอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ